โอเค ก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่กับ part ที่ 6 นะครับ เราก็ยังอยู่กับเรื่องเดิมยาวๆนะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ อยู่กันจนจบบทนะครับ แม้ว่าจะเป็น ในหัวข้อการนำไปใช้นะครับ ก็ยังจะเป็นเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมอยู่ดีนะครับ ไปดูตัวอย่างที่2นะครับ จากรูปจงหาค่า x และค่า y นะครับ ทีนี้นักเรียน ต้องดูรูปนะครับ ดูรูปสิ ว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันมี2รูปนะครับ ที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนจะต้อง แยกรูปสามเหลี่ยม2รูปนะครับ ออกมาเป็นรูปใครรูปมันก่อนนะครับ อันแรกนะครับครูก็จะแยกรูป SIT นะครับ SIT นะครับ ก็จะได้เป็น SI ในยาว 10 เนาะ แล้วก็ IT นะครับยาว x แล้วก็ ST ยาว 14 นะครับ ต่อไปก็จะแยกรูปใหญ่ออกมานะครับ เป็นรูปของตัวเองนะครับ SE เนี่ย ยาว 15 ทำไมถึงยาว 15 เพราะว่า ช่วงตรงนี้ยาว 10 นะครับ แล้วก็ตรงช่วง IE ยาวอีก 5 นะครับ ก็ต้อง แสดงว่า SE เนี่ยยาว 15 นะครับ แล้วก็ SA ในยาว 14 บวก y เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ST ในยาว 14 แล้วก็ตรง TA นะครับยาว y นะครับ ก็ต้องจับมาบวกกัน ก็ต้องกลายเป็น 14 บวก y เนาะ แล้วก็ AE นะครับยาว 27 นะครับ ก็ตามรูป ทีนี้ วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมเลยครับ เราต้องแสดงว่ารูปแสดงให้เขาดูก่อนว่ารูปสามเหลี่ยม SIT เนี่ย กับสามเหลี่ยม SEA เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ เนื่องจากนะครับขั้นตอนแรกเราก็ ดูก่อนมุมแรก IST นะครับ IST คือมุมนี้ เดี๋ยวครูเขียนดีกว่า มุมแรก IST ก็คือมุมนี้เนาะ IST คือมุมนี้นะครับ มุมนี้ เท่ากับมุม ESA เท่ากัน ที่รู้ได้ไงว่ามันเท่ากันนะครับนักเรียนต้องกลับไปดูที่รูปเดิมของมัน IST นะครับคือมุมตรงนี้ แล้วก็ ESA คือมุมตรงนี้ มันคือมุมเดียวกันเลยนะครับ มันจึงเท่ากันนะครับ เราจึงให้เหตุผลว่ามันเท่ากันเพราะว่ามันเป็นมุมร่วม นะครับ ต่อไปมุม SIT นะครับ SIT ก็คือมุมนี้ นะครับมุมนี้ เท่ากับมุม SEA นะครับ SEA เพราะอะไร เพราะโจทย์เขาให้มาอยู่แล้วว่า มุมเนี้ยมัน1ขีด1ขีดนะครับ ก็แสดงว่าโจทย์เขากำหนดมาก็คือโจทย์กำหนดนะครับ ต่อไปมุม STI นะครับ ก็คือมุมตรงนี้เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกา มุมตรงนี้นะครับ กับมุม SAE นะครับ ก็คือมุมตรงนี้ เท่ากันเพราะอะไรนะครับ เหตุผลคล้ายๆกับการบ้านในคราวที่แล้วเลยนะครับ ก็คือมุมภายในสามเหลี่ยมเนี่ยมันรวมกันได้180องศานะครับ ทีนี้เนื่องจากมีมุม2มุมเท่ากันแล้วนะครับ มุมที่เหลือย่อมเท่ากันนะครับ โอเคเนาะ2มุมเท่ากันแล้วนะครับ2มุมเนี้ยมันเท่ากันแล้วนะครับ ก็จะได้ว่ามุมที่เหลือก็คือมุมเนี้ยนะครับ มันย่อมเท่ากันนะครับ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม SIT นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม SEA ทีนี้เมื่อเราได้แล้วว่ามันเท่ากันโทษมันคล้ายกันนะครับ เราก็ไปต่อในข้อ 2 ก็คือไปหาด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ เมื่อเรารู้ว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันนะครับ แสดงว่าอัตราส่วนของด้านที่สมในนะครับ ของสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกอัตราส่วนนะครับก็จะได้ว่า SI นะครับ มันสมในกับ SE เนาะเราก็เขียนเป็น SI ส่วน SE นะครับ เท่ากับ ST นะครับ ส่วน SA นะครับ ก็คือ ST เนี่ยสมในกับ SA นะครับ ส่วนสุดท้ายนะก็คือ IT นะครับ กับ EA นะครับ สมในกันก็เขียนเป็น IT ส่วน EA หรือ AE นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกัน ทีนี้เราก็มาแทนค่าของด้านที่ไม่ทราบค่านะครับ SI ยาว 10 นะครับ SE ยาว 15 ก็เป็น 10 ส่วน 15 ST ยาว 14 SA ยาว 14 บวก y ก็ต้องเป็น 14 บวก y นะครับ ต่อไป IT ยาว x นะครับ EA ยาว 27 ก็เป็น x ส่วน 27 นะครับ โอเคเนาะทีนี้ครูยกตรงนี้มานะครับ ต่อไปเราไปหาค่า x นะครับ เราก็ต้อง จับด้านที่จับอัตราส่วนที่เรารู้ค่าทั้งเศษและส่วนก่อนนะครับก็คือ อัตราส่วนอันแรก นะครับ เราจะหาค่า x นะครับเราก็ต้องเอาไปจับคู่กับ อัตราส่วนที่มี x อยู่ นะครับ พอจับคู่อย่างนี้ปุ๊บก็จะได้ ก็คือเรายกมันออกมาเลยนะครับก็ได้เป็น10ส่วน15เท่ากับ x ส่วน27ก็คือยกคู่นี้มาเลย นะครับ ต่อไปเราไปหาค่า y นะครับ เราไปเขียนก่อนหาค่า y นะครับเราก็จะเอาอัตราส่วนที่เรารู้ค่าทั้งเศษและส่วน นะครับไปจับคู่กับอัตราส่วนที่มีค่า y อยู่ ก็คืออันที่2นะครับเราก็ยกคู่มันออกมาเลย ทีนี้ ไปหาค่า x ก่อนนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับคือการคูณไขว้ ก็เอา27นะครับขึ้นไปคูณกับ10เอา15ขึ้นไปคูณกับ x นะครับ ทีนี้10คูณ27ถ้าเราคูณมันก็คงจะได้เลขเยอะเนาะเพราะนั้นครูจะคาไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตัด เพราะเราก็ยังไงเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสุดท้ายมันต้อง ตัดเศษส่วน นะครับเพราะนั้นครูจะคาไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เลขมันเยอะเกินไป นะครับ ทีนี้ x คูณ15ก็ได้ 15x นะครับเราต้องการหาค่า x เราก็ย้าย15จากคูณย้ายไปหาร ได้เป็นแบบนี้ฝั่งขวาก็เหลือแค่ x นะครับ ทีนี้เราก็จะตัดทอนนะครับเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเราก็ดูซิ10กับ15มีแม่อะไรหาร2ตัวนี้ได้ นะครับจะเห็นว่าแม่ มีแม่5นะครับที่หาร2ตัวนี้ได้เนาะก็เป็น5 2โทษครับ5 2 10เนาะแล้วก็เป็น5 3 15ทีนี้ส่วนเป็น3เราก็ดูซิ3สามารถตัดทอนกับอะไรได้ กับ2นี่ไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น27เนาะเราก็ท่องแม่3ไปนะครับปรากฏว่าเป็น3 9 27เนาะ3 1 3นะครับข้างบนก็เหลือเป็น2คูณ9 2คูณ9ก็คือ18นะครับก็ได้เป็น18เท่ากับ x หรือว่า x เท่ากับ18นั่นเองนะครับ ทีนี้ฝั่งขวา นะครับก็คือการหาค่า y ก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือการคูณไขว้ นะครับเราก็ เอา14บวก y เนี่ยขึ้นไปคูณกับ10ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับก็คือใส่วงเล็บให้มันแล้วก็คูณ นะครับเอา15ขึ้นไปคูณกับ14ก็ได้เป็นแบบนี้ นะครับทีนี้ปัญหาก็คือข้างในวงเล็บนี้มันบวกกันอยู่ นะครับ ก็ให้เราทำการ เอา10เนี่ยที่มันมีอยู่ตัวเดียวเนี่ย ส่วนในวงเล็บนี้มี2ตัวถูกไหมครับก็คือเอา10เนี่ยเข้าไปคูณทั้ง2ตัวเลย นะครับ10คูณ14ก็ได้เป็น140นะครับ10คูณ y ก็ได้ 10y นะครับ ก็ได้เป็น140บวกนะครับใช้เครื่องหมายตัวนี้นะ บวก 10y นะครับก็ได้เป็นแบบนี้ ส่วน14คูณ15นะครับก็ได้210เนาะ นักเรียนก็ตั้งคูณนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครูตั้งคูณให้ดูแล้วกัน14คูณ15นะครับ5คูณ4เป็น20เนาะใส่0ทด2นะครับ5 1 5ทด2เป็น7นะครับทีนี้1คูณ14ก็1คูณ4เป็น4 1คูณ1เป็น1นะครับบวกกันลงมาก็ได้เป็น210นะครับ ถ้าใครอยากทบทวนก็ลองไปทดด้านนอกนะครับทีนี้ เราก็ทำคล้ายๆกับในเรื่องสมการเลยนะครับถ้าใครที่ไม่ค่อยจะ ถนัดการแก้สมการนะครับเราก็ ต้องย้ายตัวแปรไว้ฝั่งหนึ่งตัวเลขไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ เราก็ทำการย้ายตัวเลขแล้วกันนะครับก็คือ140นะครับไปฝั่งนี้ เนาะจากบวกย้ายไปเป็นลบนะครับ ก็จะได้เป็น210นะครับลบ140ส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็จะเหลือ 10y ทีนี้210ลบ140นะครับก็เหลือ70ส่วนฝั่งซ้ายก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้เราต้องการหาค่า y ก็ย้าย10ไปหาร นะครับก็ได้เป็น70ส่วน10นะครับทีนี้เราก็ท่องแม่10 10 1 10 10 7 70นะครับ ก็จะได้เป็น7ส่วน1ทีนี้7ส่วน1เราก็ตอบว่าคือ7นั่นเองนะครับ ก็จากที่เราคิดมานะครับก็จะได้เป็น x เท่ากับ18นะครับและ y เท่ากับ7เราก็ตอบว่า x เท่ากับ18 y เท่ากับ7เนาะถ้าไวไปนะครับให้นักเรียน ไปเปิดดูซ้ำๆนะครับแล้วก็ลองทบทวนซิว่าเราข้ามขั้นตอนตรงไหนนะครับแล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจนะครับให้นักเรียนเข้ามาถามครู โอเคเนาะ สำหรับใน part นี้1ตัวอย่างนะครับก็จะมีแค่1ตัวอย่าง แล้วก็4แบบฝึกหัดนะครับ ไปดูตัวอย่างไปดูแบบฝึกหัดทีละข้อนะครับ ก็จะมีสามเหลี่ยม2รูปเหมือนกันนะครับข้อ 1 เป็นสามเหลี่ยม ADE นะครับแล้วก็สามเหลี่ยม ABC เนาะเป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กกับรูปใหญ่นะครับสามเหลี่ยมข้อที่2นะครับก็มี2รูปเหมือนกันนะครับคือ SQT นะครับแล้วก็ PRQ นะครับ2รูปนี้ส่วนข้อ3นะครับก็เหมือนกัน MPQ นะครับแล้วก็ MNO นะครับส่วนข้อ4ก็เป็น ARC นะครับหรือ ACR เนาะแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็เป็น BDQ นะครับนักเรียนก็ไปแยกรูปก่อนนะครับไปแยกรูปออกเป็น2รูปนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เราเรียนมาโอเคนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรนักเรียนเข้ามาถามนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปถามครูได้นะครับเดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบโอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณนักเรียนมากขอบคุณครับ